สวัสดีครับ ช่องพอเพียงคนทำเกษตรเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาดู การใส่เชื้อไตรโคเดอร์มานะครับ ให้ต้นทุเรียนนะครับ นี่นะครับ ผมใส่ไปเมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับ นี่นะครับเห็นว่าเชื้อมัน เชื้อมันเดินแล้วนะครับ นี่ครับ ใส่ไปรอบโคนเลยนะครับ กันไฟท็อปเทอร่านะครับ นี่นะครับ ตอนนี้มันเคยเป็นไฟท็อปเทอร่านะครับ ก็เลยใส่ เชื้อเดินแล้วนะครับฝนตกความชื้นเยอะนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แค่นี้นะครับเดี๋ยวครับ